วันที่ 6 มีนาคม 2560 เวลา 14 นาฬิกา เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นำโดยท่านนายกเอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโครงการถนนสายวัฒนธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ณ ศาลาการเปรียญวัดประตูสาร
ท่านสจท่านสมชาติสุขิต นะครับท่านสจก็นั่งอยู่ข้างหลัง นะครับ หลักเทศบาลก็พี่น้อง ชาวชุมชนวัดประตูสารที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับสืบเนื่องจากนโยบายของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีทวีสันดอกพานิช นะครับ ต้องการนะครับที่จะ ให้จังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ย นะครับได้ จัดทำถนนสายวัฒนธรรมเทศออกมาอีกอย่าง นะครับ แต่ก็สามารถที่จะ ทำเพิ่มเติมได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นะครับทางจังหวัดเองคุยอยู่ตลอดนะว่าเราจะฟื้นฟูยังไงให้ ชุมชนวัดประตูสารของเราเนี่ย ให้มันมีสีสันขึ้น นะครับไม่อยากให้เป็นชุมชนที่การที่ทำอย่างนั้นเนี่ย คนในชุมชนต้องได้ประโยชน์ด้วย อันนี้เป็นพื้นฐานหลัก นะครับถ้าทำแล้วคนในพื้นที่ไม่ได้ประโยชน์ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ความสำคัญอย่างไร ผมต้องอยากจะบอกนะครับว่า มันเป็นการเชื่อมโยงของการท่องเที่ยว คนมาเที่ยวกรุงเทพจากกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดเนี่ยมาเที่ยวสุพรรณเนี่ย ทุกครั้งจังหวัดจะเกิดการขับเคลื่อนคือการจัดกิจกรรม ผมอยากให้ท่านบอกว่ามีงานนู้นงานนี้คนก็ถึงมา ถ้าถามว่าถ้าไม่มีงานเนี่ยมาไหมครับ ก็ไม่ได้มา เขาจะไม่มีตัวเลือกของสุพรรณว่าจะมาเที่ยวสุพรรณดีกว่า ยกเว้นคือช่วงไหนครับช่วงเทศกาลหยุดยาวมาเที่ยวหนึ่งวันไม่รู้จะไปไหนไปไกลไม่ไหวก็หนึ่งวันก็วิ่งเข้ามา ผมจะเก็บข้อมูลพวกนี้ จากลูก
ไม่สามารถจะทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับพี่น้องคณะกรรมการและพี่น้องในชุมชนวัดประตูสารเองที่ทำให้ยั่งยืนนะครับ พอมาถึงเรื่องขออนุญาตมาถึงในวาระที่4ได้เลยว่าที่เราจะดำเนินการเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดกำลังดำเนินการจัดจ้าง นะครับ ที่จะหาผู้รับจ้างมาดำเนินการ ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ปรากฏว่าผู้
เพราะผมดูแล้วเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่วัดประตูสารเนี่ยก็ ค่อยๆไปทีละคนทีละคนไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่มีคนที่จะมา รองรับ มารับช่วง ในการที่จะนะครับให้ เป็นที่ รู้จัก กับ คนจากต่างพื้นที่ โดยจะเน้นให้ชุมชนที่ยังมี อยากจะ ทำความเข้าใจกับพวกเราก่อนนะครับว่าเป็นโครงการที่ทางจังหวัดเองเนี่ยได้แจ้งทางเทศบาลมานะครับแล้วก็เราก็มีการร่วม
ที่นำเสนอนี้จะเป็นภาพของ ตรอกลงยางอันนี้จะจังหวัดอุทัยธานีนะคะก็จะเป็นถนนคนเดินเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะรูปแบบอาคารของเขาเนี่ยเขายังมีความมีอาคารที่เป็นดั้งเดิมเป็นเก่าแก่อยู่แต่ว่าการที่เราจะตัดถนนคนเดินเนี่ยถนนประตูสารของเราเนี่ยเราก็มีเอกลักษณ์เป็นของเราเราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนใครนะคะเราใช้วิถีจริงๆของเรานะคะ
ตุ้นทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการเสริมสร้างเอกลักษณ์ ทีนี้เท่าที่ผมคุยกับชาวบ้านมาหลายๆคนเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาเห็นด้วย แล้วก็มีความกระตือรือร้นก็มีความคิดต่างๆหลากหลาย ทีนี้โครงการเนี้ยทางจังหวัดก็ดีนะคือชงเรื่องทีอินวันสำเร็จรูปเรียบร้อยเลย เพียงแต่ว่าน้ำ
เรื่องของเรา อย่างผมมาเที่ยวเนี่ยจุดประสงค์ของผมเพื่อมา หนึ่งทานอาหาร สองดูของแปลกสามซื้อสินค้าต่างๆงานนี้เมื่อกี้ผมขออนุญาตที่ถามท่านนายกเมื่อกี้ว่า3 ทุ่มเลิกใช่ไหมครับ